อำเภอพบพระร่วมกับกองกำลังนเรศวรค่ะ จัดการอบรมกำลังประชาชนตำบลชายแดน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านและชุมชนค่ะ ที่วัดบ้านวาเล่ใต้ ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก อำเภอพบพระ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังนเรศวร จัดการอบรมโครงการฝึกจัดตั้งกำลังประชาชนตำบลชายแดน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านและชุมชนประจำปีงบประมาณ 2559 โดยมีร้อยเอกชาครี แก้วศรีสุภวงศ์ ผบ.ร้อยร422 เป็นประธานเปิดโครงการ และร้อยตรีวรยุทธ เพ็งยิ้ม หัวหน้าชุดปฏิบัติการพลเรือนที่ 301 เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งการจัดการอบรมในครั้งนี้ เพื่อให้ชุมชนชายแดนมีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นในชุมชน มีความสามารถในการป้องกันตนเองและหมู่บ้านจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม สามารถรายงานข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆในพื้นที่ ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความชำนาญ และความมั่นใจในการใช้อาวุธ เป็นการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ รักแผ่นดิน และดำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้กับชุมชนชายแดน เกิดความรักและหวงแหนพื้นที่ ไม่ละถิ่นฐานสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นภายในชุมชน และร่วมกันในการปกป้องรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติในพื้นที่ชายแดน ตลอดจนสามารถสนับสนุนการปฏิบัติการของทหาร ได้อย่างมีประสิทธิภาพในทั้งทางภาวะปกติและไม่ปกติกำลังของประชาชนถือได้ว่าเป็นกำลังที่มีความสำคัญ และสามารถที่จะลดข้อจำกัดในการปฏิบัติงานของหน่วยทหารที่มีหน้าที่ป้องกันชายแดนได้เป็นอย่างดี ซึ่งสามารถแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารในเรื่องต่างๆในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเช่นกัน เพื่อให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง สามารถเตรียมการวางแผนแก้ไขปัญหาได้อย่างทันเวลา ทางกองกำลังนเรศวรจึงได้จัดให้มีการฝึกอบรมการจัดตั้งกำลังประชาชนตำบลชายแดน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านและชุมชน